สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟังก์ชัน Data Validation ในตัว Microsoft Excel นะคะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องของการป้อนข้อมูลกันนะคะ โดยแท็บ Data Validation นะคะก็โดยโดย Data Validation นะคะ ก็จะอยู่ในแท็บ Data นะคะ ในแท็บ Data เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ถ้าเราเลือกแท็บ Data นะคะ ให้เราหาช่องกล่องคำสั่ง Data Tool นะคะ แล้วหา Data Validation ค่ะ เมื่อคลิกเลือก Data Validation นะคะ ก็จะเจอหน้าจอนะคะ เป็น Dialog Box Data Validation มี สาม แท็บ ก็คือ Setting Input Message แล้วก็ Error Alert นะคะ มาดูแต่ละแท็บกันตรง Setting นะคะ จะเป็น Criteria นะคะ ที่จะให้เรานะคะสามารถเลือกได้นะคะ เป็นค่าที่อนุญาตให้เราเลือกนะคะ ก็จะมี annual any นะ any value ก็คือค่าตัวเลขหรือข้อความใดๆนะคะ whole number ก็คือตัวเลขจำนวนเต็มที่กำหนดนะคะ Decimal นะคะ ก็คือตัวเลขตามจำนวนทศนิยมที่กำหนด List นะคะ ก็คือค่าจากรายการที่เตรียมไว้ Date ก็คือค่าตามกรอบวันที่ที่ระบุ Time ก็คือค่าตามกรอบเวลาที่ระบุ Text Length นะคะ ก็คือตามความยาวของข้อความที่ระบุนะคะ แล้วก็ Custom ก็คือเป็นการกำหนดค่าเองนะคะ เช่น พวกสูตรการคำนวณต่างๆนะคะ ตรงแท็บ Input Message นะคะ Input Message นะคะ ก็จะเป็นการเป็นกล่องนะคะ ข้อความที่ใช้ในการอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลที่จะป้อนในช่องนั้นๆ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยทราบว่าจะต้องป้อนข้อมูลอะไรนะคะ โดยสิ่งที่จะต้องใส่เข้าไปก็คือตรงส่วนของเอ่อหัวข้อนะคะ ตรง Title นะ แล้วก็ข้อความที่จะอธิบายนะคะ ใน Input Message ส่วนแท็บที่ สาม นะคะ Error Alert นะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนข้อผิดพลาดนะคะ เพื่อใส่ข้อความแจ้งเตือนกรณีที่ผู้ใช้ป้อนข้อมูลผิดจากเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะ โดยสามารถเลือกลักษณะการแจ้งเตือนได้ในหัวข้อสไตล์นะคะ ก็จะมี Stop Warning แล้วก็ Information ถ้า Stop นะคะ ก็หมายถึงว่าหยุดการป้อนทันทีหากผู้ใช้ป้อนข้อมูลผิดจากเงื่อนไข Warning นะคะ ก็จะเป็นการเตือน จะมีการแสดงข้อความเตือนเมื่อเพื่อนเมื่อป้อนข้อมูลผิดนะคะ แล้วก็ส่วน Information ก็จะแสดงข้อความเตือนเมื่อป้อนข้อมูลผิด แล้วก็ให้เลือกตอบ yes นะคะสำหรับยอมรับข้อมูลหรือคลิก cancel เพื่อยกเลิกการป้อนนะคะ ส่วนตรง Title นะคะก็สามารถใส่หัวข้อลงไปได้นะคะ เช่น คุณใส่ข้อมูลผิดนะ error message นะ กรุณาใส่ข้อมูลให้ถูกต้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของการใช้ Data Validation กันนะคะ โดยนะโดยตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ป้อนข้อมูลนะคะ โดยกำหนดให้ป้อนค่าตัวเลขนะคะ ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ นะ แล้วก็มีคำแนะนำในการป้อน แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนกรณีป้อนกรณีป้อนข้อมูลผิดนะคะเรามาดูนะคะ ลองทดลองตรงช่อง อี ห้า แล้วกันนะคะ อี ห้า นะเราก็ไปเลือกที่แท็บ Data นะคะ เลือก Data Validation นะคะตรงแท็บ Setting นะคะ ให้เลือกเป็น Whole Number นะคะ ค่าอยู่ระหว่างก็ใช้ Between นะ Minimum นะคะ ก็คือ หนึ่ง Maximum คือ สิบ ตรง Input Message นะคะเราอาจจะใส่หัวข้อว่า กรุณาระหว่าง หนึ่งถึงสิบ นะคุณต้องใส่ค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่งถึงสิบ นะคะ ถ้าไม่ใช่ให้หยุดนะ แล้วก็ใส่หัวคือป้อนข้อมูลผิด error message หนึ่งถึงสิบ เท่านั้นนะตรง error alert นะคะ เลือกสไตล์เป็น stop นะคะ เลือก title เป็นก้อนป้อนข้อมูลผิด error message ก็คือกรุณาป้อนตัวเลขระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เท่านั้น คลิกโอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงเซลล์ที่เราเลือกไว้นะคะ จะมีกล่องแสดงคำแนะนำว่าป้อนข้อมูลให้ถูกต้องนะ คุณต้องใส่ค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่งถึงสิบ นะคะ เราลองใส่ตัวเลขศูนย์กันนะ ปั๊บ มันก็จะขึ้น Error alert ขึ้นมาใช่ไหม ตรงหัวเนี่ย ตรงนี้ title ป้อนข้อมูลผิดนะคะ ตรง error message ก็กรุณาป้อนตัวเลขระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เท่านั้น ใส่ใหม่ ใส่หนึ่งถูกต้องแล้วนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกรณีอื่นๆกันนะคะ เช่น เช่น อ่ะ ให้ป้อนอายุลงในเซลล์ อี เก้า ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง อ่า เราก็ไปที่ช่อง อี เก้า นะคะ เลือก Data Validation เนาะ เลือกแท็บ Data เลือก Data Validation ค่ะ นะคะ และตรงแท็บ Setting นะคะ ให้เลือก Whole Number เพราะเป็นค่าตัวเลขนะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นะ แสดงว่าเอาเอา หนึ่ง ด้วยนะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นะคะ ตรงช่องนี้นะ ขอเอ่ออธิบายก่อนนะคะว่าในช่องนี้หมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ Between นะ ถ้าเราเลือก whole number นะคะ มันจะมี data ให้เราเลือกคือ between ก็คืออยู่ระหว่าง not between ก็คือไม่อยู่ระหว่างตัวเลขใดๆนะ equal to ก็คือเท่ากับตัวเลขที่ระบุ not equal to ก็คือไม่เท่ากับตัวเลขที่ระบุ greater than มากกว่าค่าที่ระบุ less than นะคะ น้อยกว่าค่าที่ระบุ greater than or equal to ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับค่าที่ระบุ less than or equal to ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าที่ระบุนะคะ จากตัวอย่างนี้ให้ป้อนอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะ แล้วก็ใส่ค่า หนึ่ง เข้าไป กดโอเคนะคะอ๋อนะ ต้องกด เราจะทดลอง input message กับ error alert ด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ เราก็เลือกแท็บต่อไปคือ input message นะคะ แล้วเราก็ใส่หัวก็คือป้อนข้อมูลอายุนะคะ input message ก็คือกรุณาใส่อายุไม่ต่ำไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นะคะ error alert ถ้าเกิด ใส่ไม่ถูกต้องนะ ให้หยุดนะคะ อลองเลือก warning บ้างนะคะ แล้วก็หัวข้อก็คือใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ error message คือต้องใส่ตัวอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กดโอเคนะคะ ตรงช่องนี้ก็จะมีคำแนะนำบอกว่าป้อนข้อมูลอายุนะ แล้วก็กรุณาใส่อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เราก็ใส่ หนึ่ง สิ ได้ไหมใส่ศูนย์ใส่ศูนย์อ่าก็จะขึ้นต้องใส่อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่ง จะ continue ไหม ถ้า yes ก็ไปเนาะ continue ไหม cancel อ่าอ๋อก็มันก็จะให้เราใส่ใหม่นะคะดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะให้ป้อนให้ให้ป้อน ให้ใส่ค่าคอมมิชชั่นในเซลล์ อี สิบสาม ระหว่าง หนึ่งหมื่นถึง สองหมื่น นะคะที่ อี สิบสาม เราก็เลือก Data นะคะ เลือก Data Validation ตรงแท็บ Setting เลือก Whole Number นะคะ อยู่ระหว่างก็คือ Minimum คือ หนึ่งหมื่น Maximum คือ สองหมื่น นะคะ Input Message นะคะ ก็คือให้ป้อน ป้อนค่า Commission ให้ถูกต้อง แล้ว Input Message ก็คือค่า Commission อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น Alert Alert เลือก Stop อ่า Title คือป้อนข้อมูลให้ถูกนะ ป้อนข้อมูลให้ถูกต้อง นะคะ Error Message คือ ต้องป้อน Commission ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คลิกโอเคปั๊บนะคะ ก็จะมีคำอธิบายคือป้อนค่าคอมมิชชั่นให้ถูกต้องนะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ลอง ป้อน ห้าพัน โอเค มันก็จะขึ้นนะ ป้อนข้อมูลให้ถูกต้องหน่อย ก็ต้องป้อนคอมมิชชั่นระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะคะคลิก Retry ก็ป้อน หนึ่งหมื่น สิ กดโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ ข้อมูลที่เป็น list ดูบ้างนะคะ ก็คือ จากกำหนด นะคะ การเลือกข้อมูล เพศแบบรายการใน เซลล์ อี สิบเจ็ด นะคะ โดย ให้เลือก เป็นเพศ ชายหรือ หรือ หญิงนะคะ ก็ต้อง อี สิบเจ็ด นะคะ ไปที่ Data นะคะ เลือก Data Validation นะ ตรง Setting นะคะ ตรง เอ่อ Criteria นะคะ Allow เลือกเป็น List นะคะ นะคะ เลือก List แล้วตรง Source นะคะ คลิก เราก็เลือกชาย คอมมา ก็ หญิง กด มา โพส มาเลือกเพศ ให้เลือกเพศ เลือกเพศ ให้เลือกเพศ ตามที่กำหนด อ่ะ ลองดูกดโอเค ปั๊บนะคะ ตรงนี้นะ มันก็จะมีคำอธิบายบอกนะคะ แล้วก็จะเกิด กล่องนะคะ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมลงมาเพื่อให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกได้แบบนี้เป็นต้นนะ ก็จะเป็นการฝึกใช้ Data Validation นะคะ ก็ขอจบเรื่องของการใช้ Data Validation เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ